ขอโทษนะอาจจะหนาวหน่อย
มันไม่มีที่อื่นให้แบบว่าไปคุยแล้วเหรอ
อย่างแรก ผมขอให้คุณแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมครับ
คือตรงนี้เลยอ่ะอ่าฉันจะเปิดอะไรให้ดูนะ เนี่ยชื่อฉัน
Lucien Nelier D'Artois.
<laughs> เป็นชื่อที่ดีมากๆเลยนะครับ
เลยเหรอ
แล้วคุณคิดเห็นยังไง
ก็คิดว่าเป็นชื่อที่เรียกยากมากกว่าชื่อที่ดีซะอีก
กับสถานการณ์ที่กลุ่มเอาแคสแสดงตัวต่อชาวโลกล่ะครับ
ว้าว แบบว่าว้าว เอาแค่นี่แบบว่าใช้เวทมนต์ยิงปิ้วๆป่ะ
แล้วคุณคิดว่าโรงเรียน Revamp Academy จะมีบทบาทสำคัญอย่างไรต่อสถานการณ์ในปัจจุบันบ้างล่ะครับ
เป็นโรงเรียนรัฐบาลที่โหดมากแบบโคตรโหดแบบกระโดดถีบแบบสุดยอดแบบเจ๋งอ่ะแบบโอ้โห
โอ้โห
ว้าวว้าว
ตอนนี้คุณเป็นความหวังต่อชาวโลกแล้วนะ
อ่ะ เลยเหรอ
มีอะไรอยากบอกพวกเขาไหม
ฉันเป็นความหวังของชาวโลกโคตรสุดยอดไปเลยอ่ะ เนื้อ เอาแคสเป็นยังไงอะกินได้ไหมอ่ะ